โอ้ดูอะไร มองหาอะไร
เขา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 ไล่ครับ กระจับลายกระจับลาย
ไหนไหนไหนอะไรอะไร
กระจับกระจับกระจับลายครับ
อ๋อก็จับลายอ๋อ
กระจับกระจับกระจับลาย
อ๋อก็จับลาย
กระจับลายครับหายากครับหายากหายากมาก
อ๋อ เออ
ครับผม
แล้วคืนนี้อย่าลืมนะ
ครับป้าครับป้าครับ
เออสั่งมาสิบนายมาดูแลหน้าบ้าน
ครับผมครับครับผม
นะวอไปยังวอไปยัง
ยังยังไงครับเดี๋ยวเดี๋ยว
เราเราเราวอไปดิ
เดี๋ยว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 
เออให้เจ้าหน้าที่เขารออยู่ข้างนอก
สอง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 
เออ
ลอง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 
อืม
สามสามวสี่วสี่
อืม
เจ็ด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 เจษฎาเจษฎา
อืม
ขอสิบนายขอสิบนายขอสิบนายประจำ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 ด้านหน้าประจำประจำด้านหน้าเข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 าวิรพลเขาวิรพล
อืม
ไม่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 มีอะไรไม่มีอะไรอ่ากระจับลาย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  กระจับลายเยอรมันเยอรมันเยอรมัน
อืม อืม
เฟเอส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 
อืม
เอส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 ซีเอ็กเอสซีเอสเอสดีเอ
เออ
เอ็กเอ็กเอ็กซีเอส เอสซีเอสซีเอสไอ
อืม
สี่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 กำกับการสอง เลื่อนขั้นแล้วเลื่อนขั้นแล้วเลื่อนขั้นแล้ว
เออได้ได้ได้เออเออ
ได้รับเอกสารแล้วได้รับแล้วได้รับแล้ว
เออโอ๊ตเดี๋ยวนี้เราป้ารับงานไว้ให้แล้ว
ครับ ครับผม
นะ
ครับ
เดี๋ยวแบ่งกับสมจิตคนละยี่สิบห้าบาท
ครับป้า
รับงานไว้แล้วนะ
ครับป้า
นะ
ครับผม
เอออยู่แถวนี้อย่าไปไหนนะ
ครับผมครับผม
โอเคอันนั้นอันนั้นอะไรอะไร
หนังสือหนังสือเลื่อนขั้นครับหนังสือเลื่อนขั้นครับ
เออหนังสืออะไร
หนังสือเลื่อนขั้นครับ
เรื่องสั้น
เล่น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 เอาไปไปไป
อ๋อโอเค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 ไม่พูดภาษาไทยไม่ชัดมึงลอกภาษาอังกฤษแล้วกู โอ้ยเชี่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 ยไอ้ไอ้คนไอ้เพลงเฮีย Oh no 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 oh no no oh no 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 oh yes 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 yes
No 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 okay no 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 no.
Are you set?
Okay
Okay
okay okay
Okay เดี๋ยวเราจะกินยากันสองคนนี่แหละนะไม่ต้องคนอื่นกินหรอกเดี๋ยวจะกินแทนเองแหละมันเนี้ย
okay โอเคครับโอเคครับ
โอเคใช่ไหมรู้ใช่ไหมว่าคืนนี้
ก็ก็รู้
สั่งมาสิบนายนะเฝ้าหน้าบ้านนะ
สิบนายสิบนายครับสิบนายครับครับผม
เออแล้วแล้วรถถังไว้ไหนรถถัง
ครับผม รถถังรถถังจอดจอดแล้วครับจอดแล้วครับจอดแล้วครับ
เออเอาจอดไว้ด้านนอกนะ
นี่ครับด้านหน้าเนี่ยนี่ครับจอดแล้วครับจอดแล้ว
เออด้านนั้นด้านไหนด้านไหน ไหนไหนด้านไหนไหน
คันขาวนี่นี่ครับ
จอดตรงไหน
เขาไว้เขาไว้ครับเขาไว้
อ๋อจอดไว้ด้านนู้นนะ
ครับผมนี่นี่
โอเคโอเคเพื่อน
ครับผมครับผม
โอเคเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยว เคลียร์ให้ป้าหน่อยวันนี้นะโอเคนะ
ไอ้มันโอเคมันเอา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 
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เอาเอา
เออยูเซน
ปีโป้มันปีโป้มัน
อ๋อ โอ้มีมีปีโป้ด้วย
เจ
เออแม่เยี่ยมจริงๆ
ป้าครับขอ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 เอ่อไอ้มันโอริโอริโอริมันตั้งอะไรโอริมันแดงโอริมัน
เออเออใช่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 
โอริมันอะไร
ไอ้ยูแชร์ไอ้ไอ้แชร์ anyone has for after
เออ what what is what is
Oh no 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 yes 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 yes
โอเค
okay okay okay
มันงี้
เออไอ้มา
มันตายมันตายทำไมทำไง
เดี๋ยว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 โอ๊ตบัตรเดี๋ยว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 
โอ้ยมันโอ้จ้าจ้าเราจ้าจ้าเราจ้า
เออ
โอ้จ้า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 
โอเออเออเออโอ๊ต
โอ้ จ้าจ้าจ้า
โอ๊ต
จ้าจ้า
โอ๊ตโอ๊ตไปให้ป้านี่ว่าหลีพูดอะไร
เขาบอกเขาบอกหลานเขาบอกหลานหลานเขาบอก
ไปอยู่ด้านนู้นอยู่นู้นอยู่นู้น
เขาบอกหลานหลานไปไหนมาหลานเมื่อเมื่อคืนเมื่อหลานถามถามถามหลานเมื่อหลานหลาน
เออ เออเออเออ
เขาถามหลานเมื่อคืนทำไรเขาบอก ก็บอกก็บอกว่ามันกระซิบบอกป้าได้ไงว่าว่าว่าชักว่าว
อย่าหนีสิก็อย่าหนี มึงจะหนีทำไมเรา
ว่าชักว่าวแล้วป้าป้าป้าอยากน้ำไม่กินเนี่ย แล้ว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 บอกว่าแล้วแล้วบอกป้าว่าแล้วบอกป้าว่า
เออ
แล้วบอกป้าว่า
มึงจะหนีสิ
แล้วแล้วแล้วบอกป้าว่าจะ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 ไปทะเลไปทะเลแล้วไปไหน
อ๋อ อ๋อจะไปทะเล
มาต่อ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 
เออ
เอาป่าจะต่อจะต่อต่อต่อ
มันจะมันจะฟังรู้เรื่องไหมเนี่ย เออเอา ให้สองคนเขาคุยกันดูที่ว่าจะแปลรู้เรื่องไหมอ่ะ อ่ะโอ้แปลที่ว่าบาลีพูดว่าอะไร
ก็บอกทำทำไมไม่ปิดแมสไม่ปิดแมสก็เอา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 ปิดปิดปากไว้ปิดปากไว้ทำไมมันยังพูดได้
เออ เออเออเออ ว่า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  เออ เออเออเออ
แล้วบาลีถามว่า
เออเขาว่าเขาว่าอะไรเขาว่าอะไร
บาลีบอกมึงมึงซื้อยาสีฟันยางเป็นฟันหรือยังเขาบอกตาตัวไปถึงเมื่อคืนแล้ว
เอออ๋อ
ยังไม่ซื้อยาสีฟันเลยยังไม่ได้ตังค์ยังไม่ได้สักยี่ห้าบาทเลย
เขาแปรงฟันแล้ว
ยังไม่ได้ตังค์เลย ต่อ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  อีต่อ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 
จะรู้เรื่องไหมเนี่ย เออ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 ไม่ได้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  ไม่ได้
โอ้ต่อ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 
โอ๊ตจะหนีดิโอ๊ตโอ๊ตต้องแปลให้ป้าฟังก่อน เออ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 ฟัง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 เขาฟังเขา เออแปลดิแปลดิ
เขาบอกเขาบอกป้าแม่แม่มีมึงคนเดียวมึงตายไปแล้วแม่จะทำยังไง
ว่าอะไร อ๋อเออ
เออเดี๋ยวฟันแล้วเดี๋ยวแม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต้ฟันหัวมึงอีก
อ๋อ เอออ่ะบาลีพูดต่อ เออเออ
เขาบอกบอกเขาบอกแม่รวยกูรู้ไหมว่ากูเนี่ยแม่มึง
อ๋ออืมเก่งนะเนี่ยเนี่ยถ้าป้าไม่ได้โอ๊ตพะแย่เลยเนี่ยไม่รู้บาลีพูดอะไร
ก็
เออ
ก็บอกมึงจะทำอะไรเมื่อคืนนี้ก็บอกก็บอก
เออ
บอกมึงรู้ไหมเมื่อคืนมึงทำอะไรก็บอกเก้งมันหลุดยังก็ถาม
อ๋อ
ก็บอกมันหลุดแล้ว
อืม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  เออ
บอกป้าไม่ไหวเลี้ยงแล้วเขาบอกเขาบอกแม่ไม่ไหวเลี้ยงแล้วมึงรู้ไหมพ่อมึงอยู่ไหนรู้รู้ไหมว่ามึงเป็นใครเขาบอกมึงไงมึงโอ๊คมึงคนคนเดียว
อ๋อ อืมอืม เออ
เขาบอกยืนเฉย เขาบอกมึงไปฟังใคร
อ๋อฟังใคร
อืม
ยังไงต่อ
โอ้จอดรถเลยโอ้ปาตัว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 
เออ อย่าไป เออบุรีอย่าไปทำอย่าไปทำโอ๊ต
เออ
เอาโอ๊ตใส่หมวกไว้เออเนี่ยเนี่ยได้ล่ามแปลแล้วเนี่ยถ้าเราไม่ได้ล่ามแปลนะ
มา เออ
เอฟ ซี จะฟังไม่รู้เรื่องเลยเรามีล่ามแปลนะคะเรามีล่ามแปล
มันมีมีการกันป้า
เออรู้เรื่องกันคุยกันรู้เรื่องเออ
การใจ
มีล่ามแปลนะ
พุทธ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 ยะพุทธลูกสาว
เออ เออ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 นะ
ก็พุทธพุทธในวัดป่าตอไตตอ
อืม เออ
อืม
เออ
พุทธแผ่นดินพุทธแผ่นดินป้าพุทธแผ่นดิน
เออ เออเออบาลีว่าอะไรนะว่าอะไร
เขาบอกว่ามันมีคุดไว้เขาบอกมันมีคุดไว้มันมีคุดไว้แม่
อ๋ออื
มัน มันมันมันมีคุดไว้แต้มเขาบอก
ม
เขาบอกมันโดนคุมมันโดนคุมมันมันคุมมัน มันมันมัน อืม
อืมว่าอะไรนะว่าอะไร
ก็บอกป้ารู้
อ๋อเออเอาป้ารู้ ฟังไม่รู้เลยบอกรู้
เอตอตาตาเตตาตอตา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 
เออเก่งนะเก่งนะเออมาลีว่าเก่งด้วยเออเอออย่าไปตีมันสิ อย่าไปตีโอ๊ตมัน
ตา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 
โอเคป้า
อันนี้เป็น โอ๊ตนะคะโอ๊ต แอบถ่ายนี่แอบถ่าย นะ แต่คนพอมีสติได้ หน่อยก็ รู้จักทำนี่เด็กแบบไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้ โอ๊ตโอ๊ต วันนี้ถ้าเขาทำก็ทำเอง แต่ใช้โอ๊ตก็โอเคอยู่ถ้าใช้งานโอ๊ตโอ๊ตก็ทำนะคะทีนี้ ดีขึ้นมาหน่อยหนึ่งถึงจะพูด คนเดียวพูดได้ทั้งวันนะวอโทรศัพท์ทั้งวันนะ แต่โทรศัพท์เป็นโทรศัพท์ที่เสียนะคะเสียโทรศัพท์เสีย โทรศัพท์เสียแต่ เดี๋ยวว่ายาขอแอบถ่ายเขาหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวบอกเขาขยันมันก็จะขยัน แอบถ่ายนะ จะพูดคนเดียวพูดคนเดียว พูดพูดคนเดียว พูดคนเดียว เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ยาก ขอเลื่อนประตูแป๊บนึง จะมีทีเด็ดอย่างเงี้ยแต่ละคน ออกไม่ได้ออกไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงมานี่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  มานี่มานี่ เสาะแสวงหา เนี่ยแต่ละคนเนี่ยเนี่ย ว่าจะทำก็ทำเนี่ยเอาเอา <coughs> ถ้าเขาทำก็ต้องปล่อยเขาทำไป นะเนี่ยตื่นมาตีห้านะ ตีสี่กว่าอีกอีกแผนกหนึ่งตีห้าก็อีกแผนกหนึ่งเราแผนกเออแผนก
ขณะนี้ตีห้าครึ่ง
ตีห้าครึ่ง เราเรามีหลายแผนก
ค่ะ อันนี้ขนาด
เขาอยากเออเขาอยากอยากทำก็ให้ให้ให้เขาทำ จะเป็นอย่างเงี้ยนะ เขาจะทำก็ให้เขาทำกวาดถูอุปกรณ์ อุปกรณ์อยู่ตรงนี้แล้วไอ้แก้ว แก้วก็จะมาแต่เช้าแล้วแก้วก็ตื่นเช้าอยู่แล้ว เป็นอย่างนี้ค่ะ คนของเรา
สะอาดด้วยนะคะ
เออเออสะอาดด้วยนะ เออเออป้าป้าเกียงป้าเกียงจะทำก่อนประมาณตีสี่กว่าป้าเกียงก่อนรอบนึง
ป้าเกียงจะ
กวาดถูใช่ตื่นมาแกจะกวาดถูแก ป้าอ่าป้าเกียงนี่จะเป็นคนที่พูด พูดคนเดียวอะไรคนเดียวไม่ไงแต่แกก็ทำงานได้นะคะ
สะอาดด้วย
สะอาดด้วยป้าเกียงเนี่ย
เรียบร้อย
เวลาให้เสื้อผ้าไม่เอาไม่เอานะคะต้องเป็นของลูกอย่างเดียว เราหลอกฮะหลอกต้องหลอกอ่ะ อืมหลอกว่าของลูกส่งมาให้ถ้าเป็นของเราเองให้ไปไม่เอาไม่เอาไม่เอาของใคร แต่ต้องเอาของลูกอย่างเดียวต้องให้ลูกส่งมาถึงจะถึงจะใส่ นะถึงจะใส่ เป็นอย่างเงี้ยของเรา เนี่ย ของเราคนทำความสะอาดมีหลายแผนกมีหลายช่วงหลายช่วง
อยู่ที่อารมณ์ด้วย
เอออารมณ์เออแต่อารมณ์เขาไง ถ้าเขาอารมณ์จะทำต้องปล่อยเขาทำนะปล่อยเขาทำ
แต่ถ้าอารมณ์ดีที่สุดก็คือคุณเกียงค่ะ
<laughs> แต่ขาประจำนี่คือป้าเกียง
ขาประจำค่ะ
ป้าเกียงนะคะป้าเกียงนี่จะขยันทำ ทำทั้งวันอ่ะป้าเกียงกับเอ่อลุง ลุงไปที่ว่าเคยถ่ายคลิปไปแล้วนะคะที่คุณหมอฟ้าถ่ายคลิปไปแล้วนั่นน่ะทำทั้งวันเหมือนกัน นะเขาบอก ให้มันสะอาดครับป้าเราบอกพักมั่งก็ได้นะไม่ต้องฝาดทั้งวันหรอกอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกให้มันสะอาดครับเพราะว่า เราก็ปล่อยเขาทำคือใจเขาอยากทำเราปล่อยเขาทำเราจะไม่ห้ามอะไรพวกนี้นะคะ มันอยู่ที่จิตใจเขาอย่างเดียวนะคะ เนี่ยเป็นอย่างนี้ ของเรานี่มันจะมันเดี๋ยวเดี๋ยวจะหลายแผนกมาก แต่ละคนโอ้โหสุดๆกันทั้งนั้นเลย